เป็นทางการแล้วนะคะสำหรับการปิดสถานกงสุลสหรัฐที่เมืองเฉิงตูที่ประเทศจีนค่ะซึ่งเป็นการออกมาสั่งโดยรัฐบาลจีนตอบโต้คำสั่งของสหรัฐที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะย้อนกลับไปเมื่อ 21 กรกฎาคมก็ได้มีคำสั่งของทางรัฐบาลสหรัฐสั่งให้ปิดสถานกงสุลจีนที่เมืองฮูสตันรัฐเท็กซัสค่ะและกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศขณะนี้กำลังเต็มไปด้วยความเผชิญหน้านะคะและในช่วงเช้าวันนี้ก็ได้เห็นภาพบรรยากาศการเชิญธงชาติลง ที่สถานกงสุลสหรัฐประจำนครเฉิงตูนะคะซึ่งเป็นเมืองเอกของรัฐเสฉวนอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนค่ะ ทางจีนเองก็ออกมาตอบโต้พูดถึงคำสั่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ว่าจำเป็นต้องสั่งปิดสถานกงสุลสหรัฐเพราะว่าสหรัฐเริ่มต้นก่อนแล้วจีนก็ต้องตอบโต้ในระดับเดียวกันค่ะ
7月24日，中国外交部通知美方关闭美国驻成都总领事馆。今天上午，美方人员按照中方要求撤离总领馆，美国驻成都总领馆闭馆。中方主管部门随后从正门进入，实行接管。中方要求美方关闭驻成都总领馆，并对其实行接管，是对美方关闭中国驻休斯敦总领馆，并强行进入其馆舍这一无理行径的正当和必要反应，符合国际法和国际关系基本准则，符合外交惯例。
และนี่ก็คือคลิปที่เจ้าหน้าที่สถานกงสุลสหรัฐประจำนครเฉิงตูนำมาโพสต์ทาง Twitter นะคะเพื่อรำลึกถึงการทำงานของสถานกงสุลที่นี่เริ่มต้นจากภาพของอดีตประธานาธิบดีจอร์จบุชในวันที่ไปเปิดสถานกงสุลเมื่อปี 1985 ค่ะซึ่งในวันนั้นยังเป็นรองประธานาธิบดี คำสั่งปิดของสถานทูตของสถานกงสุลจีนและสหรัฐที่เป็นการกระทำตอบโต้กันไปมาขณะนี้กำลังสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดที่หนักมากขึ้นระหว่างสองประเทศนะคะ และในช่วงสุดสัปดาห์อีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นคนจีนจำนวนหนึ่งไปโบกธงชาติจีนที่บริเวณหน้าสถานกงสุลของสหรัฐนะคะเพื่อที่จะยืนยันว่าคำสั่งของจีนถือว่ามาถูกทิศทางแล้วที่สั่งปิดสถานกงสุลของสหรัฐเช่นเดียวกัน ย้อนกลับไปสถานการณ์ระหว่างจีนและสหรัฐกำลังเต็มไปด้วยการเผชิญหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด -19 เรื่องของสงครามการค้าเรื่องของฮ่องกงและมากรณีสถานกงสุลของสองประเทศนะคะแสดงให้เห็นถึงการออกมาโต้เถียง และความไม่ลงรอยที่ดูเหมือนจะร้าวลึกมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะทางไมค์พอมพิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็ระบุถึงการตัดสินใจของสหรัฐที่ต้องเดินหน้าปิดสถานกงสุลเพราะระบุว่ามีความพยายามที่จะเป็นสายลับเข้ามาล้วงข้อมูลของรัฐบาลสหรัฐโดยเจ้าหน้าที่ของสถานกงสุลจีนที่เมืองฮูสตันนะคะและทำงานร่วมกับสถาบันวิจัยที่รัฐเท็กซัสด้วย คุณไมค์บอกว่า ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยกล่าวไว้ชัดว่าเราต้องมียุทธศาสตร์เพื่อที่จะปกป้องเศรษฐกิจของสหรัฐและวิถีชีวิตของเรานะคะและก็พยายามที่จะไปพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศทั้งในอังกฤษและหลายๆประเทศในยุโรปค่ะต้องการที่จะให้ คงจุดยืนไว้เช่นเดียวกับสหรัฐในแง่ของการต่อต้านจีน อีกด้านหนึ่งสื่อของจีนอย่าง The Global Times ก็มีบทบรรณาธิการออกมานะคะระบุว่าจีนเป็นฝ่ายตั้งรับในเรื่องนี้จีนไม่ได้เป็นฝ่ายรุกและถ้าสหรัฐมุ่งที่จะกดดันให้ความสัมพันธ์จีนและสหรัฐไปในทิศทางที่เลวร้ายที่สุดจีนก็จะไม่มีทางปรับแนวทางของตัวเองในวงเล็บว่าถ้าไม่ถูกกดดันนะคะหมายความว่าจีนก็จะบอกว่าจีนอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆมีแต่สหรัฐเท่านั้นแหละที่มากดดันและทำให้จีนจำเป็นที่จะต้องออกมาตรการตอบโต้ค่ะ ก็คงจะต้องติดตามว่า หลังจากนี้จะถกเถียงกันเรื่องใดหรือว่าจะเผชิญหน้ากันอย่างเข้มข้นมากขึ้นหรือไม่นะคะเพราะว่าจีนบอกแล้วคำสั่งของสหรัฐยิ่งเท่ากับการทำให้การเร่งอุณหภูมิการเผชิญหน้าหนักมากขึ้นค่ะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีรายงานว่าที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของประธานาธิบดีสหรัฐนายโรเบิร์ตโอไบรอัน ไปตรวจแล้วพบว่าติดโควิด -19 นะคะแต่ก็มีรายงานว่าประธานาธิบดีทรัมป์และรองประธานาธิบดีไมค์เพนส์ไม่ได้มีอาการติดไปด้วยและบอกว่าอาการของโรเบิร์ตโอไบรอันค่อนข้างที่จะ ไม่เข้มข้นนะคะมีอาการอ่อนๆเท่านั้นและยังเดินหน้าทำงานต่อไปได้ตามปกติค่ะ